สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามาเลาะน้ำนา ลุงสิทธิ์นะครับเด้อ เบิ่งข้าวงาม อันนี้ค้างหยังเนี่ย
นี่ค้างถั่วปี
ถั่วปี
ถั่วปี อีกจักหน่อยข้าวนาปีออกได้เกี่ยวก็ได้เก็บตำ
ถั่วปีนะครับ ปลูกไว้
พุ้นล่ะเบิ่งยอดทั้งนี้ โอ้ย บ่ได้เฮ็ดค้างให้ บ่มีบ่อนไปแล้ว
งามคักครับ นะครับ เกี่ยวข้าวใหม่ กินได้ตำกินพอดี
เอายาในต่อเด้เนี่ยมาฉีดมูล ปุ๋ยฮอร์โมนในต่อเด้ น้ำก็บ่อึดเด้ ข้าวพุ้น
เห็นไหมครับ
ข้าวก็งาม น้ำก็บ่
ข้าวก็งามครับปีเนี้ย ปีกายได้หลายปานใด
ปีกายนี่ได้ 13 ปุ๋ย
<laughs> ได้ 13 ปุ๋ยครับ นาจักไฮ่
นา 10 กว่าไร่
10 กว่าไร่ครับ ได้ 13 ปุ๋ยครับ ปีกายนี่แล้งคักครับ บ่มีไผได้ข้าวเลยครับ ปีนี้ โอ้ ข้าวงาม
ปีนี้คิดว่าสิได้จักสองอุ้มกว่า ยัดๆ อุ้มใหญ่เนี่ย
อุ้มใหญ่ครับ อุ้ม ปีนี้ อันนี้บักถั่วหยังครับเนี่ย
อันนี้บักถั่วแระเนี่ย เก็บตะโดนแล้วนี่ ตะโดนแล้วกินเป็นหลายเดือนแล้วนี่ บ่ทันวายอยู่ หน่วยดี ให้หน่วยดี ลูกดก
เก็บไปบ้านเรื่อยอยู่ครับ นี่ครับ ดกครับ ดกคักขนาด เก็บไปหลายหุ่นแล้วครับเนี่ย
ปลูกพร้อมถั่วปี แต่ว่ากินสิหมดหน่วยพร้อมถั่วปีพุ้นล่ะ กินแล้วปลูกพร้อมกัน แต่ว่าอันนี้ปลูกพร้อมถั่วปี
ปลูกพร้อม
แต่ว่าได้กินก่อนถั่วปี
ได้กินก่อนถั่วปีนะครับ ไอ้ถั่วปีมัน
บ่ทันใกล้วายหน่วยอยู่นี่ บ่ทันใกล้สุดยอด
3 เดือน 4 เดือนค่อยจะเป็นหน่วยนะครับ ถั่วปี อันนี้ถั่ว
อันนี้ถั่วปี นี่
ปลูกแซมกันครับ
อันนี้ถั่วปี
อันนี้ปลูกไว้นาเนาะครับ ปลูกนำคันแทครับ
อันนี้
ใบ
ผักสวนครัวรั้วกินได้ โอ้ นี่บ่ได้เฮ็ดหุ่นให้นี่ งามโพด พุ้น
โอ้ งามคักครับพุ้นนะ
สิได้ม้วนกลับคืนอยู่จ้า ออกมาไกลโพด
ออกมาไกล มานำฮอดนำทางนี่ครับ บ่ได้เฮ็ดค้างให้มันไว้ครับ วนเฮ็ดปลูกตลอดทิวเลยครับ
นี่มีอยู่นี่อีกตัวหนึ่ง คุ้มหนึ่ง ถั่วปี ตำส้มแซ่บครับ ผมพ่อมึง
นี่ครับ เดี๋ยว
นะ
เก็บไปตำส้มตอนเที่ยงนะครับเนาะ
แซ่บครับนี่ ตำส้มเที่ยง สู่หมู่พี่น้องมากู้มันซอยกิน
อันนี้ก็มากู้มันนำครับ เลยพักน้อย ย่างมาเลาะเบิ่งนา
ส่วนหลานชายมาเบิ่งข้าวว่าเป็นใดงามพอเป็นตา คือนาเพิ่นบ่ซั่นดอก บ่ เบิ่งคุ้มนั่นนี่ มีหน่วยบ่ กำลัง
นะครับ
กำลังออกหน่วย
ถั่วกำลังเป็นหน่วยหลายครับ
บ่พร้อมกันกำลังเป็นหน่วย
ปลูกคนละหุ่นนะครับเนี่ย พุ่นนะครับหน่วยน้อย งามครับปลูก ใส่ คันแท้นะ พอได้กินได้นั่นครับ
พาต้นปอ พาต้นปอลงไป เก็บเอาก่อน
เก็บ โอ้พี่ก็เป็นหลายอยู่ครับ นะ
เบิ่งหน่วยครับ
โอ้มีแต่หน่วยงามๆนะครับหน่วยใหญ่ยาว
หน่วยงาม พาต้นปอแอนมาแล้วต้นปอสูงไว้แล้ว เอาต้นปอเฮ็ดข้างครับ อันนี้ นี่เอาไว้เฮ็ดแนวนี่
มัน
เอาไว้ไปเป็นพันธุ์ต่อไป
แก่ไว้ ไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อไปนะครับ ขยายพันธุ์ เอง โอ้พี่ครับทางพี่ก็อะไร
ถั่วแนวนี่ปลูก บ่มีคำว่ากายกายกายบ่เป็นหน่วยบ่มีกายครับถั่วพันธุ์นี่ปลูกยามใดได้กินยามนั้น โอ้
ในมุนแล้วครับ นี่ครับ โอ้พุ่นนะครับเขา
เออถ่ายเขานะถ่ายเขาให้พี่น้องเบิ่งนะ
เขาก็งามครับปีนี้สวดจุ่มกุ้มเลยครับ
รวมแล้วก็อยู่20กว่าไร่นี่ละเขาก็ได้ แต่ว่าอันนี้ให้เบิ่ง10ไร่ก่อน
อยู่ หน้าบ้านก็มีอีกนะครับ เขา เดี๋ยววางหยิบไปถ่ายให้เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ โอ้งามปีนี้ โอ้พุ่นนะครับ ได้เต็มกำเลยครับ
อู้
โอ้
เอานะ นี่ทั้งหลังอีกทั้งข้าง
นะครับโอ้หน่วยงาม
มาพี่มาพี่มาเบิ่ง ปลูกทุแนวครับแนวใดกินได้ปลูก โอ้ ผ้าข้างหักเราบุกทั่วก็ได้งามโพด
นะครับบัดนี้ รอเบิ่งน้ำนาครับคันแท้ขาด
อันนี้ก็
บ่
อันนี้ก็เฮ็ดข้างให้บ่ไหวเฮ็ดข้างให้บ่ทัน
นี่ก็ปลูกอีกครับบ่มีไม้เฮ็ดข้างครับปล่อยเลยครับ ทั่วปีนะครับเนี่ย นั่นค่อยมาหาเก็บ
ว้า ตายบ่ได้มาเบิ่งเที่ยแตงไทยเน่าหรอกบัดนี้
ว้าวเลยครับ มีหอดแตงไทยบัดเนี่ย
โอ้
เน่าถิ่มเลยครับ
สุกจนเน่าถิ่มแล้วบัดนี้ ตาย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  เน่า
บ่ได้มาเบิ่งครับเน่าถิ่มเลยครับโอ้เสียดายนะครับ
โอ้ยเน่าหมดบัดนี้
นะเป็นหน่วยหลายอีกไหมครับ
วนไปนู่น บ่ทันรุ่น
อ๋อในนี่ที่ได้อยู่นี่ครับเนี่ย
ได้บ่ ไป
ยังบ่ล้นขวนครับร้อยล้นขวนกันครับ
ล้นนี่ล้นแล้วนี่นี่
อ๋อ ขอบคุณนะครับ โอ้ยได้กินอยู่ครับสองหน่วยสามหน่วย
ล้นแล้วล้นแล้วนี่
ในนี่ก็
โอ้ โอ้ไม่น
เอาถิ่มรถมันเน่าแล้วล่ะนะ
แม่นบ่ โอ้ ขอเท้าเลย
โอ้นี่แหละครับ บ่ปล่อยคันแท้วางเลยครับปลูกแนว ไว้ถ้ากิน
เอาไว้นี่ละไว้ให้มันเป็นพันธุ์
โอเคครับน้ำ ใส่ปุ๋ยยักเทียบไปเนี่ย
บ่ใส่ซื้อที่นาสิซื้อเอาดอกเขางามโพด
เอานี่ไปเอาแต่ไอ เอาปุ๋ยไอ้จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงนะครับเพชรไว้อยู่บ้านลุงเพิ่นไปเอามาลองฉีดเบิ่ง กะ เป็นไดครับ ได้เห็นได้ผลบ่
ควรเขา น้ำปวดสวดจุ่ม
โอ้ เขา งาม หลายครับเป็นสะออนเขา
น้ำบ่อึดบ่อยากครับผู้ใดบ่มีน้ำมาขอพอยังผิดเด้อ ผู้ใดบ่มีน้ำใส่
น้าผู้ใดขาดน้ำมาเป้งเอาเด้อครับ อยู่นี่หลายโพดครับ
เออถ่ายไปทางนี้นะหนูนี่แต่แม่น น้าพอยังคิดเบิดละมุน
นี่ครับโอ้ นี่คือมีผักตบน้ำเนี่ย
อันนี้ว่าหนาคูว่าบ่มีเขาเลยบ่ฉีดหญ้า
อ๋อ
บ่ฉีดขาหญ้าน้อยเดียว คันสิมัวสามอยู่ก็ ย่านบ่มีน้ำขังหมู่นั้นย่านมันท่วม เลยปล่อยไว้หน่อยๆนึงดอก บ่หนาคูนี่ เอาน้ำไว้ค่ะ ใส่เขา
นี่เขาบ่ค่อยเกิดนะครับมึงนี่น้อยเดียวเสียหายน้อยเดียวครับบ่เป็นหยังครับ ได้หลายแล้วครับ นี่ครับเลาะเบิ่ง มีคันแท้ขาดบ่ บัดเนี่ย มาต่อ หญ้าคันแท้กับหกครับบ่เฮ็ดผู้เดียวครับ ทางบ่ทันครับ
ทั้งนี้อย่าทายไปเด้อทั้งนี้สโนหิน ฉีดหัว
<laughs> มาถ่ายพี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ย ทั้งนี้ สโนหินหลายครับ บ่ได้ฉีดยาฉีดอยู่แต่มันบ่ตายครับ แต่เสียหายอยู่หม่องเนี่ย
เสียหายอยู่ดอนนี้แล้วกำลังตายกำลังเฉา
ดอนเดียวครับ
ฉีดได้2 มือแล้วกำลังเฉาคือว่าตาย
สโนหินเนี่ย ไหน เสียหายอยู่ดอนหนึ่ง บ่เป็นหยังครับเพิ่นว่าปีนี้ได้หลายแล้วครับ งามหลาย บิ่งแล้ว ทำนี่ก็ โอ้บ่มีเหล้าใส่แล้วว่า เพิ่นนะครับเขาโอ้ คักขนาดเลยครับ โอ้นี่ก็โศกใหญ่เพิ่นนะครับเบิ่ง
อันนี้เมื่อวานนี่ฝนตกน้ำลักไหลมาใส่ปั้นบ่อยู่เมื่อวานนี่ ปั้นอยู่ฮอดทุ่มคืน
เพิ่นครับคันแท้ใหญ่ๆ
น้ำบ่ทันอยู่
เอาน้ำบ่อยู่คือกันแหละครับ ห้อยมาปั่น
เบิ่งเขา
โอ้บุญนะครับเบิ่งพี่น้องเขา งามคักครับสะออนเขาเพิ่น
มีหอดหน่อไม้ครับสับบ่ทันให้มันขึ้น
หน่อไม้
ต้น
หน่อไม้ก็ได้กินหน่อหลายแล้วครับอันนี้สับบ่ทันก็ปล่อยขึ้นลำนะครับเป็นลำไว้ ตัดเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเฮ็ดข้างบักทั่วเนาะครับเนี่ย ก็พอได้กินอยู่ โอ้อันนี้ก็ขาดอีกแล้วพี่น้อง
เอาบ่อยู่
ทางน้ำเนาะครับเอาบ่อยู่เลยครับน้ำปีนี้น้ำฝนดีคักครับ
มารอบนี้สิเอาให้อยู่ มารอบนี้สิเอาให้อยู่
<laughs> มารอบนี้เที่ยวให้อยู่ครับ <laughs> สิเฮ็ดดีๆว่าซั่นว่า ออกแมคโครหน่อยจะคัน มาปั่นกันแท้
เมื่อวานนี่ลมแห้งเนี่ยพัดหญ้ากันแค่ลมเหมือนแต่ว่าเขาบ่ลมครับเขาดีโพด เขาแข็ง
ต้นแข็งแรงครับเขา
หญ้าลมหมด เขาบ่
หญ้าลม คือว่าไปเกี่ยวไปควายเนี่ย
เกี่ยวบ่ไหว
เกี่ยวบ่ โอ้ สุดยอดครับพี่น้องงามคักเขา นี่ครับมืดครึ้มฝนมาคือกันแหละครับพี่น้อง บ่แม่นสิตกอีกอยู่บ่ครับ
นี่มื้อเขาว่าคาดว่ามื้อนี้กับมื้ออื่น
มื้อนี้กับมื้ออื่นนะครับ ว่าพายุเข้า
อย่ามาแฮงหลาย
อ๋อครับ บัดนี้มีฮอดบ่อปลาเนาะครับเนาะ เลี้ยงปลา อันนี้มาเบิ่งวิธีแนวให้อาหารครับ ถุงปุ๋ยใส่หำครับ แล้วเพิ่นก็สิเจาะรูไว้ก้นถุงปุ๋ยเนาะครับเนาะ ให้ปลามันเข้าไปกินของมัน เพิ่นก็ใส่ไปเต็มถุงแล้วครับ มันก็ค่อยๆ กินไป มันกินไปหมดแล้วมันก็ยุบลงเรื่อยครับ โอ้ นี่ก็เป็นปลานิล ปลาตะเพียนนะครับ หลายคัก เอาครับ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเลาะทางใด สวนใด โคกใด คอยติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ เพิ่งหัดเฮ็ดช่องยูทูบครับผม ขอบคุณครับ